ล่าสุดนี่ทีนะก็เอาดินมาถม ถมให้ถมถมครับผมที่ทำห้องครัวนี่ทีนะ อ่าสี่เที่ยวนะ เอฟ ซี สี่เที่ยวเรายังยังไม่ ปรับนะผมต้องรอให้เขามาปรับอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าสี่คันรถนะ เอฟ ซี นะ สถานที่ทำห้องครัวนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาดูกันว่า จะทำห้องครัวทรงไหนนะ เอฟ ซี ทรงไหนแล้วก็ เป็นโครงสร้างไม้หรือเหล็กนะ เอฟ ซี นะ อ่ะเดี๋ยวมาอัปเดต ห้องครัวบ่าวไทโส้กันนะครับ ทำให้ดูดีดูงามนะครับ เอฟ ซี นี่ก็เป็นดินสวยนะหินนะเป็นลูก เป็นดินหินสมหิน เอฟ ซี หินอ่าเล็กๆเนี่ยสวยนะครับผมดินถือว่าสวยนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับ น่าจะเที่ยวละสองร้อยแปดสิบประมาณนี้นะครับประมาณนี้แหละราคา ถือว่าเยอะนะครับผมบ้านผมนะครับอืมดินสวยมากเลยนะครับผม ฮะมาดูแบบห้องครัวครับผม ห้องครัวผมก็จะทำแบบทรงจั่วนะพี่ทรงจั่วทำแบบนี้ครับคุณยายจะได้ทรงนี้ทรงนี้ครับผมทรงจั่วธรรมดาไอ้พี่นะ อ่าทรงจั่ว หกต้น เอฟ ซี หกต้นนะครับผม อ่าก็โครงสร้างด้านบนจะเป็นไม้ไม้ทำไม้นะครับผม เสาปูนโครงสร้างด้านบนจะเป็นไม้หมดนะครับผม อ่าไฮไลท์คืออยู่ที่ไม้นะไม้นี่เป็นไม้ยูคาเนี่ยไม้ยูคาแปรรูปนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูยูไม้ยูคาที่คุณตาได้ใส่ตัวกบไม้เรียบร้อยนะครับผม พร้อมที่จะยกขึ้นประกอบแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูไม้กันนะครับผม นี่เป็นเสาหกต้นนะ เอฟ ซี หกต้นนะครับ บาก หัวเสานะครับสำหรับ ใส่ไม้นะครับผมพวกอาเซพวกจันทันนะครับ ส่วนไฮไลท์นะครับผมถ้า ถ้าดูมันดียังไม่รู้ครับว่าเป็นไม้ยูคาเนี่ยพี่นี่นะครับ ไม้ยูคาล้วนนี่พี่เนี่ยดูสวยครับผม นี่ ไม้ยูคาทั้งหมดนะ เอฟ ซี นะ กบใส่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ จับฉากหน้า หน้ากว้างเท่ากันหมดแล้ว เอฟ ซี นะจับฉากวิ่ง วงเดือนเรียบร้อยนะครับ เอฟ ซี ถ้าไม่ดูไม่ดี ไม่คิดเป็นไม้ยูคาด้วยไม้ยูคานะครับผม ไม้ยูคาสวยมากเลยเนื้อไม้สวยมากนะครับผม อันนี้เป็น ไม้ยูคาที่เลื่อยเลื่อยมือนะพี่เลื่อยมือ เดี๋ยวนี่นี่ท่อนไม้ยูคานี่ เดี๋ยวนี่ยูคานี่ไม้ยูคาหมดเลยนี่ เลื่อยเลื่อยก็จะออกมาเป็นแบบ อ่าแบบนี้ไอ้นี่เป็น นี่ครับผม สวยสวย นี่ ลงสีแล้วก็พบว่าเจียวอ่ะ ไม่ไม่แพ้ไม้ไม้อื่นนะครับไม้ที่อื่นนะครับผม นี่ โครงสร้างด้านบนครับโครงสร้างด้านบน ไม้ยูคาใช้ประโยชน์ได้นะ เอฟ ซี นะ ไม่ มอดเมื่อไม่กินอีกต่างหากนะครับผม เอฟ ซี แจ๋วนะครับผม ส่วน อ่า ด้านข้างก็ได้เป็นเห็น คุณหลานบอกว่าจะได้เป็นไม้เชอร่าเอฟไม้เชอร่าเหมือนกับ บ้าน สามพี่น้อง เอฟ เอ่อเป็นแบบเชอร่าแผ่นเล็กอะสีสีทองนะครับผม แล้วก็จะมี บานเลื่อนเหมือนกับ เหมือนกับเอ่อ แม่แรดอีกนะครับมีเป็นบานเลื่อนอีกนะครับ แต่ยังไม่รู้จะใส่ตรงไหน เอฟ ซี นะขอคอยดูตอนต่อไปนะครับผม ก็จะก่อบล็อกขึ้นมาสักสี่ห้าก้อนนะครับ เอฟ ซี แล้วก็ ทำเป็นบานเลื่อนเป็นบางจุดแล้วก็ติดไม้ระแนงนะครับ คอยดูตอนต่อไป เอฟ ซี นะว่าจะ สวยงามแค่ไหนนะครับผมห้องครัว อัปเดตงานห้องครัวนะครับผม น่าจะอีกไม่นานก็จะยกตั้งโครงขึ้นมานะครับ เอฟ ซี เทพื้นนะครับผมตั้งโครงยกโครงเทพื้นนะครับ ทำเป็นทรงจั่วอ่าคล้ายกับที่ ตากเสื้อผ้าตรงนั้น เอฟ ซี ทรงจั่วนะครับผม อืมนะครับก็อัปเดต งานห้องครัวนะครับผม เดี๋ยวทำเนียบๆสวยๆนะ เอฟ ซี เสาสามเมตรนะครับเสาสูงสามเมตรนะครับ โอเคนะครับผม สั้นๆนะครับมาอัปเดตงานห้องครัวนะครับรอครับสวัสดีครับ